เราหวงถ้าเราไม่ปล่อยมันก็ถ้าเราไม่จากมันมันก็จากเราเนาะจากเราไปต้องพยายามอย่าไปคิดถึงทรัพย์สมบัติภายนอกคือเรื่องแค่ชั่วคราวไม่ยั่งไม่ยืนแต่เราสะสมสมบัติทางวิญญาณซึ่งยั่งยืนมากกว่าคืออริยทรัพย์7นี่แหละคนที่ฉลาดจะไม่ไปหลงกับโลกมายาที่เขาหลอกล่อให้เราหลงกับโลกียสุขคือกับดักของชีวิตนะหลงเรื่องวัตถุเข้าของชั่วคราวเรามาเกิดมาโลกนี้ก็มาเล่นละครนะเดี๋ยวก็ไปใช่ไหมอย่าไปหลงหัวโขนที่มันเคยยิ่งเคยใหญ่เคยหลงรวยสุดท้ายเอาไปได้ไหมไม่ได้ถามโยมว่าตอนที่เกิดมามีอะไรมาบ้างมีเสื้อผ้ามาไหมไม่มีสุดท้ายเวลาตายเอาอะไรไปบ้างไม่ได้ร่างกายแขนขาเอาไปไม่ได้เลยแล้วโยมจะเอาทรัพย์สมบัติอะไรไปอีกคิดดูดีๆนะพวกเราตอนนี้เรายังมีโอกาสนะมีอาจารย์มาโปรดพวกเราเนี่ยให้ปัญญาพวกเราทุกนี้คนที่มันหลงกับดักเพราะว่าไม่มีปัญญาไง เพราะว่าเมืองไทยเป็นสายศรัทธามีแต่ให้ทำตามทำตามไปแต่ว่าคนที่ให้ปัญญา ก็คือคำสอนพระเจ้านั่นเองมีทางเดียวเท่านั้นที่จะพาเราพ้นทุกข์มีเงินมีทองส่งเราแค่โรงพยาบาล มีพี่มีน้องส่งเราแค่เชิงตะกอน ส่วนกรรมดีกรรมชั่วจะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติเนาะ งั้นพวกเราแต่ก็ต้องสร้างกรรมดีให้ตัวเองเพื่อจะได้เป็นสมบัติธรรมยานเป็นเสบียงที่จะเดินทางต่อไปตราบใดที่เรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนาะเชิญทำ